ำตาลเข้มนะคะ สูตรมะพร้าวผมเส้นใหญ่ทำได้ไหมนะคะ โอเคเรามาเริ่มกันเลยค่ะนะคะ สูตรมะพร้าวนะคะคือสูตรนี้นะคะที่ร้านจะนำเข้าเฉพาะเกรดคุณภาพสูงนะคะเพจนี้จะดูแลเรื่องผมขาวผมหงอกให้หมดไปนะคะฝากกดติดตามฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะคะโอเคนะคะ สูตรมะพร้าวนะคะวันนี้จะพูดเรื่องสี ขออนุญาตเปลี่ยนสไลด์ค่ะนะคะสีน้ำตาลเข้มนะคะจะได้งานผมแบบนี้นะคะ วันนี้จะพูดสีน้ำตาลเข้มสูตรมะพร้าวนะคะวิธีการทำให้เห็นผลลัพธ์แบบรวดเร็วที่สุดนะคะ ก็คือนะคะให้ทำตอนผมแห้งค่ะนะคะ สูตรน้ำตาลนะคะสีน้ำตาลนะคะจะตอบโจทย์ผมเส้นเล็กนะคะผมเส้นผมน้อยนะคะผมบางถึงจะติดนะ ผมเส้นใหญ่ไม่ตอบโจทย์นะคะ คนที่ผมเส้นใหญ่แล้วคุณไม่ชอบหน้าดุอ่ะคือถ้าจะปิดหงอกต้องเอาสีดำไปนะคะ เพราะว่าสีดำอ่ะ คุณชลลี่ใช้สีน้ำตาลเข้มไม่ได้นะคะเป็นคนผมเส้นใหญ่อยากโศกหงอกหนานะคะใช้สีน้ำตาลเข้มไม่ได้เลยนะคะเพราะว่าไม่ติดนะคะ แล้วเวลาคุณรีบพูดคำจริงอ่ะลูกค้าก็ไม่เชื่อ คือคนผมเส้นใหญ่ชอบเอาไปแล้วจะบอกว่ามันจะได้งานแบบเหลือบๆจะไม่ติดนะคะแนะนำว่าถ้าผมเส้นใหญ่หงอกหนาอยากโศกผู้สูงอายุผมผู้ชายคุณต้องเอาสีดำไปนะคะ สีน้ำตาลเข้มนะคะจะตอบโจทย์ผมเส้นเล็กผมน้อยผมบางนะคะถึงจะติดนะคะ ให้ทำตอนผมแห้งค่ะนะคะให้ทำตอนผมแห้งนะคะแล้วก็แบ่งผมทำเหมือนโกรกผมเลยนะคะทำแบบสระผมไม่ติดนะคะแล้วก็ชโลมแชมพูนะคะที่ร้านจะแถมหวีโกรกถ้วยโกรกถุงมือกิ๊บนะคะให้คุณไปนะคะแล้วก็ทรีทเมนต์เคราติน1ซองนะคะ หลังจากที่ชโลมเสร็จปุ๊บนะคะก็ให้หมักทิ้งไว้นะคะสูตรมะพร้าวคือ20นาทีนะคะ แล้วก็ล้างออกด้วยน้ำเปล่า1รอบตามด้วยแชมพูยี่ห้ออื่น1รอบนะคะตามด้วยครีมนวดแล้วก็จบ นะคะทำใหม่ครั้งถัดไปก็ต่อเมื่อสีจางนะคะหรือทำใหม่ทุกอาทิตย์ก็ได้ นะคะโทษทีค่ะ หรือทำใหม่ทุกอาทิตย์ก็ได้นะคะ สีเนี้ยมันจะหลุดเวลาที่คุณสระนะคะมันจะได้งานเหลือบๆแบบหน้าใสแก้วแบบผมเปล่งประกายสุขภาพดีคือสีนี้ตอบโจทย์นะคะ แต่ผมเส้นใหญ่ไม่ติดนะคะตัวนี้นะคะตอบโจทย์วัยกลางคนค่ะนะคะสีน้ำตาลเข้มนะตอบโจทย์วัยกลางคนนะคะตลาดวัยรุ่นนะคะน้องนักศึกษามหาวิทยาลัยนะคะสีนี้ตอบโจทย์นะคะหน้าใสแก้วนะคะผมเส้นเล็กผมบางให้เอาไปนะคะ สวัสดีคนที่ชมอยู่ทาง Facebook นะคะโอเคนะคะส่วนคนที่ผมเส้นใหญ่หงอกหนานะคะต้องเอาสูตรมะพร้าวไปนะคะคุณผู้ชายนะคะผมสั้นหงอกหนาเอาสูตรมะพร้าวไปสีดำนะคะผมผู้สูงอายุนะคะหงอกหนาเส้นใหญ่นะคะเอาสีดำไปนะคะคนที่จะเอาผมเส้น สีน้ำตาลตามภาพไปนะคะ ผมแต่ละคนไม่เหมือนกันนะมันจะได้งานแบบเหลือบๆนะคะมันจะไม่ชัดนะมันเป็นงานออร์แกนิกไม่ใช่เคมีถ้าเคมีอ่ะคุณทำแล้วมันจะติดเลยนะคะแต่ตัวนี้มันจะออกเหลือบๆหงอกที่โคนจะออกติ่งแดงนะคะ รับได้หรือเปล่านะคะถ้ารับได้เอาไปแต่แนะนำว่าไม่เอาไปดีกว่านะคะคนผมเส้นเล็กเอาไปค่ะตัวนี้ตอบโจทย์นะคะเส้นเล็กผมน้อยผมบางตอบโจทย์ค่ะนะคะโอเค ที่ร้านนะคะจะมี2สูตรค่ะมีสูตรสีดำนะคะแล้วก็มีสูตรสีดำกับสีน้ำตาลเข้มนะคะมีสูตรแคราตินกับสูตรมะพร้าวนะคะแคราตินตอบโจทย์ผมผู้หญิงธรรมดาทั่วไปนะคะถ้าผมเส้นใหญ่ต้องเอาตระกูลของสูตรมะพร้าวไปนะคะ แล้วเจอกันไลฟ์สดหน้านะคะตอนนี้ของเหลือประมาณ30เซตสุดท้ายนะคะหมดแล้วหมดเลยทั้ง2สีเลยนะคะแล้วก็กว่าจะเอาของเข้ามาอีกทีนึงก็อีก3เดือนนะคะแนะนำว่าให้รีบตุนของไว้นะตอนนี้ของหายากค่ะ ที่ร้านนะคะเป็นร้านที่ขายเกรดคุณภาพสูงนะเกรดตลาดล่างคุณภาพต่ำหมดอายุที่รีบไม่เอามาขายนะคะ ที่ร้านนำเข้าจากโรงงานประเทศจีนโดยตรงค่ะนะคะไม่มีตัวแทนไม่มีสาขาไม่มีใน Shopee ไม่มีใน Lazada นะคะมีขายที่เพจนี้เพจเดียวนะคะแล้วก็มี YouTube ช่อง CEO Cholly นะคะ แนะนำว่าก่อนจะซื้อให้บอกสภาพเส้นผมก่อนได้จ่ายแชมพูตามจุดปัญหาที่ลูกค้าเป็นนะคะ แล้วเจอกันไลฟ์สดหน้าสวัสดีค่ะ เอา ขอแชร์ลงกลุ่มสักหนึ่ง